คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความรู้เพื่อความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีห้ามลอกเลียนแบบ ถ้าเด็กจะดูจูงแขนพ่อแม่มาดูด้วย โปรดใช้จักรยานในการรับชมค่ะ
ให้ทายครับ นี่จุดชมวิวไหนเอ่ย ให้ดูกันนะครับผม เนี่ยครับผม ไอติมไหม ฮะ อ่ะมาเรียกมาเรียกเลย มาเรียกเลยพี่กัน เอาไปไหน ชี้
ตรงนี้เปิดไหม
ฮะ
มันเปิดไหม
เปิดสิครับ อ่า ชี้ชี้ตามป้าย เดี๋ยวพ่อค้านั่นให้ อ่า ชี้ตามป้าย ขายดีกันไหมวันนี้
ไม่ดีเลย
ทำไมคนไม่เยอะเหรอ
ไม่เยอะ ยังไม่ได้ห้าร้อยเลย
โอ้ยจริงอะ
จริง เดี๋ยวขอดูหน่อย
แล้ว เดี๋ยวตอนกลางคืนนี้จะเยอะไหมเนี่ย ดูอ่ะ
ไม่เยอะ
อ๋อ
ทำไมอันนี้ตั้งสิบสองบาทอ่ะ
อ๋อ มัน มันเป็นค่าน้ำมันรถของพ่อค้า
โอ้
อืม ก็พ่อค้าอยู่บ้าน บ้านอยู่ข้างล่างนู่น
อยู่ที่ไหน
อยู่ข้างล่างนู่น
นี่พี่
โอเค
หนูเอา
เอาไปไหน
อันนี้
ตอนนี้ยังไม่กลับบ้านครับผม มาสำรวจดูงานก่อนนะครับ นะครับ บรรยากาศ ห้าโมงครึ่ง หกโมงแล้วนะครับ ตอนนี้รถเริ่มเยอะแล้วนะครับผม นะ โอ้ ตะวันลับฟ้าแล้ว ตะวันลับฟ้าแล้ว นี่ก็คือรถไอศกรีมผมนะครับ วันนี้มาขาย โย่ วันนี้มาขายไอศกรีมบนเขาค้อนะครับ อ่า บรรยากาศช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆแล้ว เกือบทุ่มแล้วนะครับ นะ พามาดูบรรยากาศข้างบน นะครับ คนเยอะนะครับ เส้นทางนี้ก็ไป เขาพระตำหนักนะครับ อืม อ้าวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป อือฮึ
คนเราเกิดมาทุกคนนะครับ ก็ทำงานเก็บเงินไว้เยอะๆ เพื่อเอาไว้ใช้จ่ายในยามแก่เฒ่าหรือความจำเป็นนะครับผม ส่วนผมนะครับผม
อือฮึ
ก็ทำงานควบคู่กันไปด้วย แล้วก็เที่ยวไปด้วยครับ ใช้ชีวิตให้มันสุดๆครับผม ในช่วงเวลาที่เหลือเราเหลืออยู่ เพราะว่าทุกเวลามีค่าเสมอครับ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปสำคัญอีกคลิปชีวิตหนึ่งครับ